วัตถุต่างๆที่อยู่รอบตัวคนเราสั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลานะคะ เมื่อกระทบกับสัญญาณเสียง เพียงแต่ตาคนเรามองไม่เห็นการสั่นสะเทือนเหล่านี้เท่านั้น ยกตัวอย่างแก้วไวน์กับเสียงที่ดังมากค่ะ แก้วไวน์จะเกิดการสั่นสะเทือน แม้ว่าจะอยู่นิ่งๆ ไม่ไหวติงเมื่อดูด้วยตาเปล่าค่ะ กล้องถ่ายภาพเคลื่อนไหวที่เรียกว่า motion microscope จะสามารถบันทึกการสั่นสะเทือนของแก้วไวน์ที่ถูกกระทบด้วยคลื่นเสียงนี้ได้ค่ะ กล้องพิเศษนี้สามารถบันทึกภาพได้หลายพันภาพต่อวินาที และใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เป็นตัวช่วยขยายผลการสั่นสะเทือนนี้ค่ะ
The motion microscope is a way to visualize small motions that are seemingly invisible to the naked eye in videos.
คุณเนล วัตวา นักศึกษาปริญญาโท แห่งสถาบัน Massachusetts Institute of Technology กล่าวว่ากล้องขยายการสั่นสะเทือนนี้สามารถจับภาพการสั่นสะเทือนได้แม้เพียงเล็กน้อย ซึ่งมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าค่ะ คุณวัดวาทำการบันทึกและขยายการสั่นสะเทือนของใบหน้า ที่แสดงให้เห็นความดันโลหิตของผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งขึ้นและลงทุกจังหวะของการหายใจอย่างชัดเจนค่ะ เขากล่าวว่ากล้องขยายการสั่นสะเทือนนี้มีประโยชน์ในการตรวจวัดการเคลื่อนไหวที่สำคัญค่ะ อาทิการตรวจจับการเคลื่อนไหวของทารกในครรภ์มารดา และการตรวจจับการหายใจของทารกเป็นต้น
You could create a non-contact vital signs monitor, so you don't have to attach anything to a person. You'll still be able to figure out their heart rate and their respiration rate.
การบันทึกภาพการสั่นไหว และการสั่นสะเทือนที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่านี้ ยังมีประโยชน์ในด้านอื่น ๆ ด้วยนอกจากทางการแพทย์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางวิศวกรรมที่ช่วยให้นักวิศวกรสามารถตรวจจับการสั่นไหว และสั่นสะเทือนของอุปกรณ์ก่อสร้างได้ หรือแม้แต่ตัวอาคาร สะพานที่รถวิ่งผ่าน หรือเครนก่อสร้างค่ะ ทักษิณา ข่ายแก้ว VOA ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตัน